อ่า
ม้วนอ่ะ
ดูมืออาชีพนะครับวานิดา
เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
ทำสองทำสองตรงนี้ตรงนี้
อันนี้เขาสาธิต
ตรงตรงนี้มันแข็ง
สาธิตการม้วนแบบไม่สวยให้ดูนะครับ ต่อไปเป็นการม้วนสวย
ม้วนสวยอะไรเรา
ลุง
เห็นไหมงามแล้ว
อันนี้เราไม่หัวเราะไม่งั้นเราจะไม่มีแรง
หนูขอไม่ม้วนได้ไหมอะลุง
ไม่ได้
โอเคค่ะ
เอา
อันนี้หนูจะทำให้สวยงาม
สวยสวย
เดี๋ยวเขาบอกพ่อก่อนอาจจะนานหน่อยนะทำทำไอติมผัดเอง
เอาตายแล้วมันยังไม่ตายเนี่ยโอ้โหตายแล้ว
ว้ายลุง
มันออกมาได้ไง
ลุงลุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงเพิ่งเช็ดสะอาดสะอาด
แสดงว่าหนูก็จะไม่ไม่ได้หนึ่งก้อน
เดี๋ยวเขาจะโชว์โชว์พ่อ พ่อเขานี่แหละ
นี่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 ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
เอ อ
นี่นะคะนี่นะคะฝีมือ
ป๊าป๊าดูหนูอ่ะกำลังทำไอติมผัดกันเองอยู่ ลุงเขาให้ทำ ลุงเขาให้ทำเอง ลุงเขาให้ทำเอง
เละเทะมากเลยอะ
อาจจะนานหน่อยนะแค่นี้แหละ
เละเทะมากอะแค่นี้พอแล้วล่ะค่ะนี่อันนี้สวยสุดนี่อันนี้ทำเองอันนี้ทำเอง
ทำเอง